เกมมือถือใหม่ล่าสุดครับจากผู้สร้าง PUBG ครับจากนักของ Krafton Inc นะครับผมรวมไปถึง PUBG Studio นะครับก็กำเนิดเกิดมานะครับสำหรับ PUBG New State นั่นเองครับเป็นเกมมือถือใหม่ล่าสุดเลย
โอ้โห ใช่ฮะแล้วตัดมาตรงนี้นิดนึงครับบอกแล้วเอาแล้วเบอร์ฮาร์เบอร์ข้างหน้าระเบิดลงไปทีว่าจังหวะนี้
ทำไมเรือมันเชิดๆแปลกๆนะ
ปิ้วปิ้วปิ้ว น้ำหนักทิ้งท้ายครับผมอิสกูลูเซียทำไมฮะ
ไม่ครับ ท้ายเรือแบกมาสองลัง
บอกเลยจังหวะนี้ครับดักแม่เราอะไรวะเนี่ยวิ่งแล้วไม่สนใจเอามีแบ่งป่องด้วยนะเอ็กซ์เฟียครับผมข้ามสะพานมาครับบอกเลยสะพานนี้ไม่มีด่านตรวจเคลียร์ออสแมนทัสครับโอ้โหฟาร์มแยกฟาร์มมาตั้งไกลไม่มีปืนโอ้โหกลับตัวก็ไม่ได้ไปต่อไปก็ไปไม่ถึงครับ
โอ้โหเพลงบอกอายุ
ปืนก็เหมือนความรักฮะรู้ว่ามีแต่หาไม่เจอ
เพลงบอกอายุ
เอ้ายังไงดีแวะบ้านก่อนเมื่อไหร่จะมีปืนวะเนี่ยบอกเลยว่าถ้าบ้านนี้ไม่มีปืนต้องแวะทำบุญแล้วนะออสแมนทัสครับยังไงได้มาโอ้โห อะไรวะเนี่ย
ปืนแบบมินิมอลนะตรงนี้ครับหยิบมาเป็น M16 ก่อนนะก็บอกแรกของออสแมนตัสครับผม แล้วก็มี VSS นะแต่ว่าเขาไม่ได้เก็บมาครับแล้ว Exosphere เนี่ยเหมือนจะมาดักสะพานแทนนะครับผมตรงนี้เป็นด่านตมใหม่ครับผม
อ่ะมาครับผมโอ้โหแล้วฝัดครับยืนกันเป็นลิงภูเขาที่ลพบุรีเลยฮะเอาแล้วบอกเลยว่าเจ้าป่าเจ้าเขาอยู่ตรงนี้ครับฝัดครับเคาะไม้เอ็กโซเฟียอยู่ข้างล่างครบเลยนะลาเต้แชมป์ตินโยต็อกแท็กไมเมโลดี้ครับมีเรือข้ามสินค้ามาหนึ่งลำนะครับบอกเลยว่าอย่าติดถ้าติดเดี๋ยวบอกเลยว่าการ์ดจอแพงอีกไม่เข้าใจจริงๆนะฮะทำไมการ์ดจอแพงมันเกี่ยวอะไรกันเลยใน
จับ เออ
PUBG วะเนี่ย
เออน่าดีนะฮะ
นั่นแหละฮะยังไงไปต่อครับไม่หาไปกันต่อฝัดครับเดินไปเดินมาครับสับสักทีนึงฮะนั่นแหละครับมาแล้วฮะเมอร์เซเดสเบนซ์ตรงนี้ครับ วิ่งกันไปก่อนนะมากับแม็กซ์สมัคร <laughs> วิ่งกัน
ไม่ชื่อจริงเขาชื่อ Mercedes เปล่าชื่อเล่นชื่อเบนซ์ไง
เขาท่านะ
make sense นะ
make sense make sense ครับผม เฮ้ยไกลไกลไกลๆนั่นไง MITH เอ้ยโอ้ยหนึ่งดอกสองดอกไม่พอไม่โดนยังไงดักแมนบอกโอ้ไม่ไหวครับพี่ไปก่อนครับ
สองดอกไม่โดนคงต้องขอเบิ้ลนะฮะตรงนี้ครับจะเบิ้ลเข้าหัวหรือเปล่าตรงนี้ตะมุตะมิครับ
เอาอุ้ยโดนสวน โอ้โหโดนสวนบอกเลยคัมภีร์หยุดกระสุนครับบอกนี่โยกซ้ายโยกขวา โอ้โหตรงนี้ครับกระโดดเข้าบ้านก่อนบอกอันตรายครับแล้วตรงนี้ฮะ AK ครับโอ้โหแต่เขามีปืนกันพร้อมแล้วเรียกเพื่อนมาเก็บก่อนครับเมจิกอีสปอร์ตครับกำลังข้ามคลองมาครับพี่รอน้องอยู่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยฮะมากันเป็นขบวนครับตรงนี้ครับผมรับเอจิกอีสปอร์ตครับ
ครับผมหนังมาทุกเรื่องครับตอนนี้นะฮะ ตามหานางนาคนะฮะตรงนี้ Magic e-Sport
ไปกันเรื่อยๆครับผมโอ้โหแล้วตรงนี้ครับบอกแล้วเฟอร์ฮาร์เบอร์ต้องกลับมาวันนนลอยน้ำไปฮะโอ้โหทำไมเรือมันขายดีกันจัดๆบอกเลยต้อง
ครับ
save เรือไว้นะครับผม
นี่ฮะเห็นไหมสังเกตไหมเรือวันนนท์เนี่ยเขาไม่ได้เชิดขนาดนั้นนะ เพราะว่า
หมายความว่าไงฮะ
ไม่ได้มีรังไง
<laughs> นั่นหมายถึงรักเปล่าแล้วครับผม
ครับผม
โอ้โหไปแล้วบนเขานั้นก็ตีกันเหลือเกินครับ
ครับ สอสมพงษ์ครับเคลื่อนตัวผ่านไปครับน่าจะไหลไปรับเพื่อนนะครับแถวด้านขวาของแผนที่นะเฮ้ยทำไมเรือมันเฉแบบนี้นี่ นะเอาครับมาดูที่ทีมที่ไกลที่สุดครับจากวงครับ Purple Mood Esport ครับ
โอ้โหบอกเลยนะครับว่าตรงนี้ ยังกันหนังเลยฮะแต่คิดชื่อเรื่องไม่ออกผ่านไว้ก่อนนะครับกำลังขับเข้าวงไว้ก่อนนะล็อกกี้จิมครับ
ครับ
ยังไงดีฮะล็อกกี้จิมครับยังอีกฮะ ยังอีก
ยังไม่ไปกันอีกนะฮะตรงนี้
ยังไม่ไปอีกนะครับ ใครจับโอบีวะเนี่ยตัดทักที
โอ้โหเลย
<laughs> พากไปอยู่แล้วอ่ะแวะก่อนไอ้มา3คนตัดมาตรงนี้ครับผมโอ้โห ฟอร์มูล่าวันกลางปีครับจะไปขับไล่เขายังไงวะน่าจะข้ามสะพานได้ไหมครับตรงนี้ครับ สครีสกับบานาน่าวันครับกล้วย1กล้วย2 B1 B2 ครับผมเดินกันไปก่อนครับฟาร์มมันก่อนจะข้ามเขาไปข้ามสะพานไปโทษทีครับ
ใช่ครับแต่ว่าต้องบอกเลยว่า Banana One เนี่ยเก็บ kill แรกของเกมนี้มาได้แล้วนะครับผมจากด้านของ Sharper Academy ครับแล้วบอสเซนครับค่อยๆเคลื่อนตัวผ่านข้ามสะพานแล้วนะครับ แหมคุณรู้ป่ะรายการใหญ่ๆเนี่ยเขาบอกว่าทำสนธิสัญญาแล้วนะ
ทำไมครับ
ห้ามดักสะพาน <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะมีดักหรือเปล่านี่เห็นไหมเรือเชิดมาเลยเห็นไหมโอ้โหนะเชิดมาเลยแสดงว่าแบกไปเยอะตรงนี้
โอ้ ชัวร์อย่างนี้ชัวร์ครับผม
นะฮะปาร์ตี้เกาะสมุยผมบอกเลย <laughs> ให้ลงน้ำสบายเป็นคนขับ
โอ้เอาแล้วลงแอนไม้ด้วยบอกเลยว่าเจมซ่ากับเซนซินออกไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนขอส่องไก่กัน ส่องมีไหมหมูภูเขาลิงภูเขาไม่มีครับฉลามอยู่บนน้ำมันต้องเก่งกว่าสิวะต้องลงน้ำมาแล้วไอ้ชลบุรี
ครับผม
ไปครับไปกันเรื่อยๆครับหาที่ขึ้นอยู่ครับแล้วตัดมาตรงนี้อีกแล้วปืนครบอย่างวันนี้คนในฮอตแมนทัศครับ
โอ้
โอ้โหยังหมวกกันน็อกอยู่เลยเปลี่ยนได้แล้วนะครับผม
ครับ
นะฮะเปลี่ยนยี่ห้อครับขอดีๆหน่อยนะครับ 2-3 หมื่นซื้อไปครับ
เอาครับตรงนี้ค่อยๆเคลื่อนตัวมาครับสำหรับ 3K Metric ครับแล้วมาอีกหนึ่งทีมครับ Bike Horse ครับตรงนี้ครับค่อยๆเคลื่อนตัวกันมาครับจุ่มบูโซนแบบยับเหมือนกันครับ
โอ้โหแล้วบอกเลยนะฮะว่าดกกันไม่พักเลยนะเครื่องดื่มลีโอนะครับผม
โซดาไง
น่าโซดา
คอมันแห้งบูโซนมันกัดคอ
ใช่ครับผมไปเรื่อยๆครับผมไป
นะ
เอ้าลงน้ำไปก่อนแล้วตรงนี้ครับมันโถครับอยากจะได้อยากจะหาของป่าเคาะไปเคาะมาเคาะไม่โดนเคาะดินไปเรื่อยๆครับมันโถฮะเมื่อรีมอยังไงฮะออกรถก่อนครับผมโอ้โห มันร้อนๆไม่รู้ว่าห้องนักพากย์แต่ร้อนมาก
<laughs> รู้สึกละอู่ยังไม่รู้
ใช่ครับผมแล้วขับไปหาเพื่อนก่อนเลยครับมันโถครับบอกว่าเหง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 าอยากโดนเหล่ากระบาลครับ
นะฮะ ครับ
ขับไปหาเพื่อนก่อนแต่เอ๊ะจอดอีกแล้วแบบไม่ได้มันมีกลิ่นนักฆ่ามันต้องฆ่าครับจังหวะนี้
โอ้นี่ครับเช็คละเอียดจริงๆครับสำหรับนี่ครับมันโถครับจากเมอรินมอลครับแต่มาดูที่แมสโซนากันก่อนครับตรงนี้เคลื่อนตัวผ่านมาใกล้ๆมีท่านของแม็กวิลอสครับ แม็กวิลอสอยู่ด้านในนะครับผมคอนเซนเทรต PUBG ครับและชาร์เปอร์หลักจะเล่นตรงไหนครับตรงนี้
เฮ้ย ยังไงครับอยู่กับเม็กลอฟครับเม็กลอฟข้างหน้าแล้วเจอกับแม็กนัทเอาแล้วรวบเอาเลยรวบคนละเกมไม่พลาดผมเลย
รวบเฉยปล่อยแฮนให้คุณเล่นไปก่อนเดี๋ยวคุณจะได้เหนื่อยไง
เอาเลยฮะยังไงดีจะไปต่อไหมเอาต้องดกกันอีกหนึ่งรอบกับเครื่องดื่มลีโอครับเติมพลังกันไปฮะจะไปต่อได้หรือเปล่าจังหวะนี้ครับโอ้โหดกสองป่องเลย
ถ้าดกผิดนี่เรียบร้อยนะฮะน้ำหมักปลาเชงกัน
เรียบร้อย กิ้งลงเขากันไปเลยฮะนี่วงแรกนะไม่เผื่อกันไปเล่นเกม5นะ
ครับ
แล้วคุณรู้ไหมผมต้องไปพากต่อพรุ่งนี้อีก2วันวันจันทร์มาอีก
ผมก็ไปพรุ่งนี้เหมือนกัน
ไปพรุ่งนี้ด้วย
ใช่
นะครับผม
PGIS เวของกรรมเอาครับแม่โซนายก็ขยับเคลื่อนตัวไปครับผมชาร์เปอร์อีสปอร์ตครับน่าจะวนรถกลับแล้วเลยครับแบบนี้ครับทางด้านของเมวิลอสครับยิงคอใส่ไป
โอ้โหบอกเลยอุ้ย
อุ้ยตีน้อยบอกว่ายิงใส่ไปเหมือนกันเมื่อสักครู่ครับมี damage ติดไป 50% ครับ
เอาแล้วครับสุกี้ก็ที่ตีน้อยนะครับบอกเลยฮะต้องมาครับผมเคาะไปเลยคอนเทนเทจยังไงสุกี้อร่อยจังต้องตีน้อยเคาะนั่นแหละครับผมสุกี้ตีน้อยครับผม headshot ไปล้อไปครับผมเอาแล้วไปชาร์จก่อนแล้ว
เอา
service charge ก็ต้องมีแล้วฮะจังหวะนี้ฮะ
แหมเมกาลอสบอกว่าจ่าย VAT ทันที8-7% นะครับเมื่อสักครู่
ว่าแปดที่ไหนวะเนี่ย
ประเทศไหนวะนะ
คุ้นๆนะครับผม
กับ
เอาแล้วครับชาร์เปอร์อะคาเดมี่ครับยังอยู่จุเอ้าแล้วอ๋อโอเคไม่ตื่นเต้นนะ
ซ้ำเรื่องของแมวิลอสออกจากเคไปเอาครับตรงนี้อ้าวแล้วเรือโดนตกฉลามจะโดนตกมาจังหวะนี้ฟาลอสครับแม่อยู่หน้าน้ำเหมือนกันครับสำหรับซิกเนเจอร์เกมมิ่งมาจากขอบไปซ้ำทางของวันนนท์ออกจากเกมไปฟาลอสโดนยิงสวนกลับมาจากทางของเซนซีนเหมือนกันจังหวะนี้เอาเรือไปไหนครับผมยังวนอยู่ผมว่าข้างนอกเนี่ยเติมมาเยอะ
เฮ้ยยังไง
OB แล้ว
ผมสงสัยอยู่อย่างเดียวครับคือไอเอาตรงนี้ก่อนก็ได้วะมาครับผมอินไซด์โดนชาร์จมาและเรียบร้อยเอาไปน็อกเอ็กโซซิสครับแต่โอมเทรดขึ้นมาได้แล้วปิดไปครับผมโดยโอมครับกำลังจะบอกเลยว่าทางเมื่อสักครู่นะฮะเมชลบุรีกำลังล่องเรือมา
ใช่ครับ
เป็นเรือไททานิกที่น้ำมันไม่หมดและโดนเคาะเรื่อยๆมาสองลำเฮ้ยอย่าเพิ่งไปแจมเข้าฟาลอส
นี่ไง เอาลำพูน ลำพูนก็มาอาเจมส์ซาดารายิงสเปซใส่ไปเรียบร้อยเพเดโดตัดไปโยชิโดตัดจากเจมส์ซาดาราหายไป2จังหวะนี้มาลำพูนธีรทรและจาขอบไปตัดน้องมาเป็นโอมครับผมแหมหมูภูเขาของคุณเบนเนี่ยโดนไปแล้วนะฮะเมื่อสักครู่นี้
โอ้โหไม่น่าเลยครับแล้วตรงนี้ฉลามทะเลจะขึ้นโอ้โหเป็นฉลามเขาได้ไหมฮะอ้าวแล้วสไตล์จีครับผมบอกเลยว่าเบื่อจิมแล้วเกินไปชนจิมซะแล้วครับผมเอาแล้วต้องเคลียร์กันยาวแล้วว่ายกันมาเป็นฝูงเลยครับเอเมชลบุรีบอสเซอร์บอกว่าเฮ้ยมันไปไหนวะเห็นแต่เรือขโมยเพชรเหรอเคาะเคาะเคาะเอ้ยไม่โดน
โอ้โหเอาครับทิ้งเรือมาครับแหมแล้วดูครับจอนนะว่าค่อยว่ายน้ำครับหลบมาขอบฝั่งกันก่อนจะเป็นปลาวานเกยเป็นปลาฉลามเกยตื้นมาจังหวะนี้บูสเต้ยิงใส่ทางด้านของซูวิซี่ไปกันแล้วซ้ำทางด้านของซูวิซี่ออกจากเกมไปอาซิมอสมาเททางด้านของเอฟโลกีด้วยไปเหมือนกันแล้วลากมาจังหวะนี้จาขอบซ้ำทางด้านของนี่ครับเอโคซิออกจากเกมไปจาขอบ drop shot ไว้ก่อนตรงนี้มาตัดน้องมาเป็นอาซิมอฟอีกหนึ่งคนแล้วเหลือแค่โอมเรียบร้อยครับแหมจะเป่ากระถามหาแล้วรวย แหมซอสมพงษ์จบอันดับที่16ไป จากเขาแบบจะช่วยเขาโหดๆนะจากขอบกลายแบบ เรียบร้อยครับผมตรงนี้
ใครไหวภาคเองก่อนเลยฮะวางจ้องแชทภาคสัก2 นาที
โอเค
หายแล้ว
นะฮะเอาครับคิงข้าวมูขาวครับเมื่อสักครู่นี้ที่ยินเสียงนะครับแหมบอกว่ารวมกันเบาๆปะล่ะนะฮะไหลมาจังหวะนี้แล้วไหลมาจังหวะนี้เห็นมานอนอยู่แบบนี้เรียบร้อยหรือเปล่าคิงข้าวมูขาวแต่ตอนแรกของจาขอบไปลากมาต่อเนื่อง double knock มาครับเป็นเอฟโลกิอีกหนึ่งคนครับซีนิเจอร์เกมมิ่งลำบากแล้วครับตรงนี้ครับได้มา4จากจาขอบก็จริงแต่ว่าตรงนี้จะโดนซ้ำเพื่อนหายไป2นะครับผม
เอ้ยแล้วมีปลาไปอีกแล้วครับเอาถวายลูกมะนาวไปปลาไปก่อนเอ้ยยังไงโอ้โหแป้งมันระเบิดอีกแล้วครับจังหวะนี้คิกามุคาวกำลังจะมาชาร์จ โอ้เอาปล่อยแล้วปล่อยแล้วไม่เอาแล้วอะไรวะเนี่ยคือไม่ลงไปอะเดินอีกนิดนึงก็ถึงแล้วไง
คือเหมือนว่าเขาคงคิดว่าแบบน่าจะมีอีกคนหรือสองคนอยู่ข้างในหลุมไงเล่นแบบ play safe
อ้าวนั่นแหละฮะสงสัยสนธิสัญญาครับกำลังจะโดนทำลายโดยฟูรี่ครับมีการเคาะใส่ไดโนและเอ็มซีตรงนี้ครับไอ้กามูคาครับได้ไหลตาทางจาขอบไปครับ เมื่อกี้ไม่ลงไปก็ตามนั้นแหละ
ครับ เอาเลยครับผมตรงนี้ฟูรี่ได้มา2 kill แล้วครับคุณผู้ชมครับแล้ววงที่ 3กำลังจะอัปเดตครับผมไกลจะอัปเดตแล้วเดี๋ยวเราต้องรอดูวงนะว่าวงจะไปตรงไหนอย่างไรครับถ้ามา
โอ้
high ground โอ้ไม่ได้อยู่ high ground แล้ววงที่ 3 อัปเดตมาแบบนี้กลางกลางวงเป็นลำพูนธีรทรเลยครับผม MiTH อยู่ด้านบนนะใกล้ๆมีเมอรินมอร์ครับขวาล่างครับไบฮอสต้องขยับมารวมถึง Signature Gaming ครับโซนด้านล่างเป็นทางด้านของ Sharper eSport นะครับผมกับ MS ชลบุรีครับ
เอาละฮะวงนี้เอาค่ามาแล้วครับ just moment ครับเมื่อกี้เขาชนจิมไปเขาชุบจิมแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ น่าจะเมาแล้วขับอะแหละจริงๆว่าเราไม่ได้กินกันหรอกเอาจริงๆอะสไตล์จีกินผมบอก
นั่นแหละบอกเลยครับว่าเราไม่ได้ดื่ม
เออ
เราดูดอย่างเดียวนะครับผมไปกันต่อฮะ just moment ตรงนี้ครับโอ้โหบอกเลยว่าดื่มบูโซนยับยับนะครับผม
จับ
เฮ้ยแล้วส่องเข้าไปไม่เห็นหรอกพูดไว้ก่อนให้มันตื่นเต้นนะฮะ
โอ้โห เอาครับเลือดมากับพริกกระพริบเหมือนกันมาแล้วตรงนี้ Concentrate PUBG ครับค่อยๆขยับเข้ามาครับแต่ว่ายังไม่ได้ขยับเข้าวงนะซิกแซกแต่ว่าเป็นจอทับลวกไปครับฉลามชนล่วงไปหนึ่งแล้วเมื่อสักครู่นี้ครับผมเหลือ3ล้อตรงนี้ครับแหมดาเซีย
โอ้โหเมื่อกี้ฉลามชนโดนกระสุนชนกระบาลไปครับซิกแซกยังไงฮะ
ครับ
จอดที่ต้นมะขามก่อนและกำลังจะเล็งเห็นไหมเห็นฉลามเขานั่นไหม ไม่เห็นนะฉลามเขาโดนเขาบังครับผมโอ้รอไปครับซิกแซกต้องเดินไกลหน่อยนะครับ
โอ้โหดูครับคุณเบนครับวงที่3แล้วนะครับผม15ทีม52ชีวิตครับ
โอ้โหมันจะไม่ตายกันสักหน่อยเหรอวะนี่เหนื่อยแล้วเนี่ย
โอ้โหใช่ แค่มูดการเดินการวิ่งนี่ก็เหนื่อยแล้วมาตรงนี้ก่อนครับผม 3K Metric ครับใกล้ๆมีทางด้านของ Exosphere ครับ Exosphere อยู่ใกล้ๆในหลุมตรงนี้เอาครับแหมตัวตุ่น Exosphere มาจังหวะนี้ Discovery ก็มาแล้วมาดูที่สกีก่อนครับ FWE Sport
อ้าวยังไงฮะ
เหนื่อยหมด
อ๋อคุณปล่อยแฮนด์อย่างนี้เลยเหรอ
ปล่อยแฮนด์เลยใช่
อ่ะเราดูกันต่อครับสกรีตครับจะโดนสแกรชและข้างหลังมาเพอร์ฟูมูดครับยังไงหมูสเต๊กครับแล้วยังไงครับโอ้โหสไตล์จีบอกเลยว่าคนนี้มีปืนไม่น่ากลัวนะแต่ขับรถมาต้องวิ่งให้ไวนะ
ครับ <laughs> น่าจะดกมาประมาณลังนึงสไตล์จีนแล้วยืนคอ้ใส่มาจังหวะนี้ครับพี่ลีฟครับตัดยางหน้าของ
โอ
Signature Gaming ครับแหมหลบมาในป้อมมันก่อน โอ้โหนึกว่าเจ้าที่เฝ้าเสาเลยครับสองคนครับ Signature Gaming ครับลำบากเหมือนกันครับในการเล่นครับเพอร์มูดครับค่อยๆไหลมาเอาละฮะสไตล์จี
เอาแล้ว
ขับรถมีปัญหาจังหวะนี้เมาแล้วขับเรียบร้อยโดนเป่าแอลกอฮอล์ซ้ำออกจากเกม
เรียบร้อยจ่าบอกว่า ไม่ผ่านนะลูก ไปนอนในแคมป์ก่อนเลยฮะแล้วผม เอ้ามาต่อดึงสติกันมาก่อนครับพ่อมะพร้าวห้าวของเราและ MIDH กำลังจะไปดูดาวลาเต้ไปน็อกใส่ออสแมนตัสไม่รู้เขาเปลี่ยนหมวก2ไปหรือยังครับเนี่ย
ครับ
เอ้าและเรียบร้อยครับโอ้โหต้องใส่ยังหมวก1ยังอยู่ครับผมตะมุตะมิครับปั๊มยาดกขึ้นมาเครื่องดื่มลีโออีก1ป๋องผ่านไปครับแรงดีแล้วเกินมากับ SLR คูณ8 แรงลงหมด
หมด เอาครับผมตรงนี้ถือเป็น F4 ครับเมื่อสักครู่นี้ครับแล้วตัดมาดูที่ Signature Gaming ครับไหลมาเล่นด้านบนของหลุมของลำพูนธีรทรครับ
โอ้โหเอาแล้วครับผมโลซิเต็ดกับเรนเจอร์เอ็กแล้วมียิงเคาะกันไปกันมาแต่ไม่เห็นว่าเป็นใครต้องขออภัยด้วยเห็นไว้ไกลๆเป็นเมจิกแต่ใครยิงไปวะน่ะแล้วอาวิเล็กซ์โรเล็กไปน็อกเฉากล้วยครับผม
เอานะฮะชามแตกตรงนี้เฉาก๊วย
เอาแล้วเฉากล้วยชากังลาวอ้าวเฉากล้วยชากังลาวไปโดงอากอกแล้ว
ยัง อ้าว แตกจริง
โอ้ย
เอาหมาก็มาเก็บกาไปแล้วเฉาก๊วยโดนตัดออกจากเกม
ไปกันต่ออย่าหยุดอย่าหยุด49 คิววงไหนวง4มึงตายกันเร็วๆหน่อย
ครับตรงนี้แลกเปลี่ยนของกันก่อนครับมาเก็บเฉาก๊วยครับที่หล่นหายครับตรงนี้
โอ้โหเอาแล้วครับผม
ครับคอนเซนเทรตแล้วโยกสับดิจิตอลดิจิตอล
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
this is Thailand ดิจิตอลออสเตรเลียไม่เข้าใจจังหวะนี้โยกซ้ายขวามาโรนอนยิงเอาแล้วหมอบมาจังหวะนี้ใบฮอตบอกว่าเอ้ยใครยิงมาวะ
เอ้า เฮ้ย มาแล้ววิชารอดอเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยวิธีการโผล่แต่ไม่รอดครับผมจ่าหลอกผมทำไมเนี่ยรอดอมันหลบกระสุนไม่ได้โถ่เอ้ย
อุ้ยนี่ครับระบายเมโลดี้ครับเซเดตแต่ของเดททอยครับล่วงไปเหมือนกันแล้วพาลาสครับไปตัดทางด้านของนี่ครับลาเต้เหมือนกันครับเทรดน็อกด้วยแกรเนตทั้งคู่ครับและเอซังครับไหลมาอีซุงเอซังเฉยและครูเซียแต่น็อกทางด้านของล็อกกี้จิมไปครับอีกด้านหนึ่งครับผมตรงนี้แล้วเป็นทางของคิงคามุคาวได้ไหลใต้ทางของ145 เมตรครับออกจากเกมไปเวซ่ากอสครับไปตัดน็อกมาเป็นโลเล็กครับแล้วล็อกกี้จิมโดนซ้ำจากบีลีฟนั่นเองเลยครับผม
นั่นแหละครับผมพักกันนิดนึงฮะเอ้าและกำลังงัดกันอยู่ตรงนี้ครับเดทรอย JR ครับผมไปน็อกไมเมโลดี้ครับเฮ้ยยังไงแล้วโลซิเต็ครับไปน็อกบาลอนเอ้ย
เฮ้ยเน็ต โอ้
โอ้โห
ย ลูกนี้ยังไงครับผมแรงเจเอครับสามพาแล้วออกจากเกมไปจังหวะนี้ครับพาราใสมาแล้วโบย่าบอยครับไปปิดงานนะของซินิเจอร์เกมมิ่งจบอันดับที่15ไปเดสทอยมาตัดน้องของตอกแต้งไปเหมือนกันแล้วซับเปอร์เกมไปโบย่าบอยออนไฟต่อเนื่องมาตัดน้องของมากอนลูกไปเหมือนกันครับคอนเซนเทรต PUBG
โอ้โหเอาแล้วมาปาไฟเผาแล้วนะครับผมไฟไหม้เพราะคนนี้แหละครับผมปาไฟมาปาลาสไปน็อกลาเต้ครับผมเอาแล้วไม่ยังไงแชมป์ตินโยไปน็อกพาลาสและโลเล็กซ์ครับผมตายบูโซนครับ แชมป์ตินโยกำลังจะปีนเขายิงงัดไปค่าอยู่สูงกว่าเจ้าเดททรอยดรอปแฟตลงมาแล้วเมอร์ซิเดสไปตัดลาเต้ออกจากเกมโดนแจมมายังไงวันนี้ไปฮอตบอกเอาแล้ว
อู้แล้วโดนแฟตมาตรงนี้แล้วเดสทอยตัดทางด้านของแชมป์ตินโยไปครับแหมเอลพิวจริงๆครับตรงนี้ยังไงเดสทอยมาเก็บงานหมดเลยเอ็กโซเฟียครับจบอันดับที่4ไปกระโดดลงมาขาหักเรียบร้อย
หนีไฟ เฮ้ย
โลนนอนเตอร์ทางของจอนไปครับผมแต่มือนี้ครับไปตัดทางของบาลาสออกจากเกมเช่นเดียวกันครับ
โอ้โห
แล้วไบฮอสลำบากนะเหลือแค่คนเดียวมาฟาดตัดทางของโลกเนสไมล์ลูกไปต่อเนื่องกันเลย MiTH ครับแหม4คนนี่ไงรวมกันมันปะล่ะ
โอ้โห
นี้
แล้วโยกหลบกระสุนกันเป็นดิจิตอลดิจิตอลครับแม็กซ่ามาครับเคาะไปเคาะมาเคาะไม่โดนไม่เคาะดีกว่าไปเล็งทางอื่นแล้วฮะ
ครับ
เมอร์เซเดสอ้าวแล้วฝัดครับผมไปตัดรถแดนบายแล้วจอนครับเอาแล้วฉลามชนครับโดนชนกระสุนไป2ฮะ โอ้แหวนมาแล้วเมอร์เซเดสแงนแงน
ผ่านไปได้ครับตรงนี้ครับแหม
โอ้โหบอกเลยนะว่าหยุดแข่งนักPUBG ไปเป็นนักแข่งมอเตอร์ไซค์วิบากครับผมวิ่งมาไกลเหลือเกินและข้างหน้า มีหมาแสง
วงอัปเดตแต่ว่าด้านล่างครับพี่เวนครับ MS ชลบุรีจะต้องไปเจอหน้าของชาร์เปอร์กันก่อนครับกลางวงเป็นหน้าของลำพูนธีราทรเลยครับผมด้านบนยังอยู่นอกวงค่อนข้างเยอะ FW อยู่ที่ซากเครื่องบินกันอยู่ฟูรี่ไหลสบายเลยครับไฮกราวไหลมาจังหวะนี้มาบอลชีตหน้าของเจมส์ซันนันรักน็อกไปเหลือแค่เซนซีเซนซิงคนเดียวแล้วลูกฉลามชนจะยังไงต่อเดินหน้ามาจังหวะนี้สเปซใส่ไปยังไม่น็อกดอนดรอปช็อตไปก่อนสำหรับแม็กโซนัทแม็กโซนัทนอนอยู่แม็กโซนัทนอนอยู่มาเซนซีแต่น้องของบอลชีไปสุดท้ายไม่ไหวจริงครับต่อเลือดกันไปตรงนี้ตีน้อยพีทีมาปิดงานครับ MS ชลบุรีจบอันดับที่3ไป
โอ้บอกแล้วครับว่าตีน้อยของจริงนะผมเห็นดึกๆค่ำๆคืนนี่คนต่อคิวกันเพียบเลยฮะ
ผมว่าไม่แปลกอะไรนะ แปลกอยู่อย่างเดียวคือคิดว่า caster เติมอะไรมา
ทำไมฮะ
<laughs> อะไรวะเนี่ย
อะไรกันวะเนี่ยแล้วโปย่าบอยครับผมไปหลบประเพาห้าวลงรถไปเลยบากอสไปน็อกมุตตะมุตตะมิตะมะเอ้ยยังไงชาร์จมาแล้วเจ้ากล้วยชากลางลาวโอ้โหเรียบร้อยโดนโบย่าบอยแล้วบูสเตไปตัดเวก้ากอสไปครับผมมาริมอจบ12ครับเหลือ11ทีมแล้ว
เอาครับผมตรงนี้ครับแล้วดูครับด้านล่างเนี่ยเป็นเพอร์มูดครับบนหลุมเนี่ยเป็นทางด้านของ MiTH นะครับผมบอสชีตัดน้องทางด้านของสครีตไปครับตีน้อยพีพีทีตัดน้องมาเป็นบอสเซนครับผมล่วงไปเหมือนกัน FW ครับมาไฟทางของชาร์เปอร์ไหลมาไฟชาร์เปอร์จังหวะนี้มาตีน้อยพีพีทีครับซ้ำสครีตออกจากเกมไปและดรอปช็อตไว้ก่อนตรงนี้ครับแล้วเหลือคนสุดท้าย Believe Z ครับสำหรับ FWE Sport นะครับ
โอ้โหเอาละเติมก่อนครับผมเติมน้ำซุปก่อนนะเฮ้ยยังไงเคาะมาแม็กซ่ามาครับเฮ้ย2เลยทางเซตเทรดครับผมตัวแม็กซ่ามาครับจัดไป2จบอันดับที่11เหลือ10ทีมสักที
อุ้ย
นะครับผม
เอาครับ Thanawat TH ครับตัดน้องมาเป็นตามูตามีครับน้องไปเหมือนกันแค่ละซ้ำออกจากเกมทันทีครับโอ้โหแม็กซ่ามานี่ชื่อเข้าคอนเซปต์นะ
ทำไมฮะ
เครื่องดื่มลีโอของเรานะครับผมโซดาซ่ามากจริงๆนะครับแล้วบานาน่าวันครับไหลใต้ไปครับผมตรงนี้แล้วบอสเซก็โดนซ้ำออกจากเกมไปเช่นเดียวกันเมื่อสักครู่นี้นะครับผมน่าจะเหลือแค่บีลีฟแซดคนเดียวครับตัดมาดูที่พี่วงของเราบ้างครับผมกี้คามูข่าว
ใช่ครับ เคาะไปเคาะมาครับพี่กำมุขาวเคาะไปเคาะมาเคาะไม่โดนกลับดีกว่าครับเฮ้ยแต่ตานี้ฟูลี่มาดีอยู่นะแต่ชมไม่ได้ทีมจะชมไม่ได้ชมปุ๊บหาย
ครับผม
ชมปุ๊บหายปาไปหนึ่งลูกผ่านไป2ลูกผ่านไปไม่ปาแล้วนะฮะเหลือแต่ควันครับหุ้ยโอ้เราจะเก็บควันไว้ทำแป้งมันอะไรเขาเนี่ยครับฝัดครับมา5ลูกเลยฮะ
เอาไว้ create space ไงแป้งมันทำได้เนี่ยโปรยแป้งมันกันไปสงครามแป้งมัน
โอ้โห นอกจาก โอ้แป้งมันนะบอกเลยสำปะหลังเต็มภูเขาครับจะจับยังไงวะเนี่ยแป้งมันทั้งนั้นเลย
<laughs> คุณนี่ไม่พ้นเลย บอกกันนะช่องเนี่ยไม่รู้ stream กี่ช่องนะอาจจะบินหมด B2 ทั้งหมดเลยนะครบเซตนะตรงนี้อะไรมาแม็กซ่ามากซ่าจริงๆตรงนี้มา
ไม่เป็นเอ้า
Thanawat ตัดน็อกไปสำหรับแม็กซ่ามากเหลือแค่เมอร์ซิเดสคนเดียวครับสำหรับ 3K เมทริกครับ โอ้ต่อเนื่องกันไปนะฮะตรงนี้ครับผมโบยาบอยครับมายึดครองครับอาณาจักรหลุมตรงนี้ครับผม
โอ้โหกี่หลุมครับตรงนั้นน่าจะฮาอยู่แล้วเมเซเดสครับ
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ยยังไง BM มาแล้ว
โอ้
BM
โอ้โห
อ๋อ เรียบร้อยครับเมเซเดสโดน BM ไถไปครับแต่เป็น Thanawat ครับ MiTH มาแจมได้ไปเฉยว่าคำข่าวครับไปน็อกเช็คซิงนะครับผมอีกหนึ่ง โอ้รั่วนะครับผม
ใช่ครับแหมเมื่อกี้นี้ยี่ห้อรถเหมือนกันเลยนะ
นะครับ
Mercedes กับ MG ไง
โอ้ใช่ไม่น่าไป BM โอ้โหของดีพลาดไปเฉยเลย
BM ไปไหนจังหวะนี้เมจิกมาเป็น MG อะไรอย่างงี้
โอ้โหบอกเลย
คุณไม่เล่นตับนี้น่ะ
นะครับผมเมื่อกี้เยอรมันโดนรถอินเดียทับไปนะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยกูโดนฟ้อง นะ
เอายิงคอใส่ไปครับผมหมูสเต๊ะครับยิงคอใส่บิลีฟอยู่ครับผมยังคาหลบอยู่แถวริมถนนกันอยู่นะครับผมตรงนี้มีก้อนหินครับบดบังไว้อยู่ครับแต่ต้องระวังทางด้านของชาร์เปอร์ครับต้องดูว่าชาร์เปอร์จะมาโหม่งตรงไหนอย่างไรนะครับผมลำพูนอยู่กลางวงสบายๆครับ หลุมด้านไกลนั่นเองนะครับผม
โอ้โหแล้ววงครับแล้วโอ้โหหมูมูดครับบนหัวครับเฮ้ยยังไงระวังโดน007นะมาแล้วครับเอ้ยไม่ใช่007ดิ Mission Impossible ไต่เขาแทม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 เอาตัดทำไมในจังหวะแบบเนี้ยโถ่เอ้ย
โรยตัว โรยตัว แน่ เอาครับโรนอนครับผมนี้ปาแป้งมันสำปะหลังไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่าผมไปติดคุณแน่เลยวะ
ทำไมฮะ
เอาฮะจังหวะนี้ครับแหมพี่โอครับปาแป้งมันสำปะหลังไป เรียบร้อยนะฮะตรงนี้ PGIS ด้วย
คุณใช้ได้แต่ว่าคุณต้องให้เครดิตผมด้วยนะอ้าว
อะไรนิโอริก้าชนใส่ไดโน่ไปเมาแล้วขับมาจังหวะนี้เอารถทับกันไปเรียบร้อยโดนซับสเกไปจังหวะนี้มาจัดโมเมนต์มาดักแมนแต่น้องของจัดโมเมนต์ไปหรือแค่หมูสเต๊ะคนเดียวจังหวะนี้โผล่มาเรียบร้อยเป็นดักแมน double kill ส่งหน้าของเพอร์เพิลมูจบอันดับที่9ไปเลยครับผม
เฮ้ยไม่ดีเฮดเอาว่ะซิกแซกครับผมโอ้ไปเฮดช็อตไปคิกยาวบุกกาวแล้วตัดออกจากเกตวูลี่เหลือ2เหลือ2ป่าวะเหลือ2แหละนะฮะโอ้โหแล้ว airdrop ลงตรงกลางครับผม เฮ้ยยังไงยังไม่จบซิกแซก
เอาครับ
สายขวาครับผมโอ้โหต้นมันสำปะหลังเต็มไปหมดเลยไปทางไหนดีวะเนี่ยซ้ายก็เพื่อนขวาก็เพื่อนแต่ข้างหน้าเป็นศัตรูแล้วลนนอนยังไงเฮ้ย
อุ้ย
เห็นหัวมันโอ้หัวมันอ้าวไหลมาครับโรลเลอร์สเก็ตโดนเบาๆไป31เฮ้ยแล้วโดนเคาะมาฟูลี่หลบหลังต้นมันโดนระเบิดไปครับโดนเม็ดแตงโมไปครับจังหวะนี้ฮะ
โอ้ โห โอ้โหนึกว่ามาแจกบัตรคอนเสิร์ตเดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้โดนอนบอกอะไรมันถาโถมมาเยอะแยะไปมากมายเลยครับผมตรงนี้แล้วฝัดเหลือแค่คนเดียวแล้วอะไรครับผมไม่มีหมวกกันน็อกด้วยครับใส่เป็นหูแมวแทนนะผมก็ก่อสามมาจังหวะนี้ AMG ไหลเข้าไปสุดท้ายเป็นแฮมซี่เอเซก็ไม่ปิดงานทางของเดสทอยครับไบฮอสครับจบอันดับที่8ไปกันแล้วฟูรี่ครับแหมแล้วเป็นโลนอนนะไปโดนซับเกไปฟาดตัดน็อกมาเป็นเช็คซิงครับผมและทางของ ลอสเตเจียตัดทางของ Thanawat ทีเอชครับน็อกไปยิงข้อเท้ามาข้อเท้าแตกไปแรงเจอร์เอ็กสุดท้ายเป็นเอ็กคูลูเซียปิดงานไปเลยครับผมลำพูนธีรทรจบอันดับที่7ไป
เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวนะแล้วไปน็อกยังไงวะ <laughs> น็อกเฉยฮะเอาตรงนี้ครับผม MG ครับค่ายรถจากอินเดียปั๊มยากันนิดนึงฮะ
ยังไม่จบ
เอาแล้วเอาแล้วแฮมซี่ครับแฮมชีสยังไงจะแซนด์วิชไหมข้างล่างก็ MG ข้างบนก็ชาร์เปอร์แต่ตองเค
โอ้ยโอ้ย
ตอง ตองเอ้ยโอ้
โอ้ยติดเหล็กพอติดเหล็กสุดท้ายเป็นนิโอดิก้าปิดงานไปครับฟลัดออกจากเกมครับผมฟูลี่จบอันดับ6เลยครับแล้วเหลือ 5 ทีม 14 ชีวิตมา ยิงคอสใส่ไปถ้าเราดีออนคิวหลบมาใน smoke กันก่อนครับบอสชียิงคอสมี damage กลับมาเหมือนกันชาร์เปอร์ทำให้เล่นมี 8 kill แล้ว นอนแบบนี้เนินต่ำเห็นมาหัว Put your hands up in the air ยังไงต่อ แล้วต่อเคนอน
โอ้โห
drop ไปก่อนตรงนี้ drop มันสับปะหลังไปด้วย
ขาโผล่ขานั่นแหละครับโดนขาไปตองเคน็อกแล้วนะครับวันนี้ตองเคทำสถิติน็อกลงกัน20 รอบนะครับผม
ครับผมทำลายสถิตินะฮะ
อ้าวแล้วยังไงเคาะแบ็กโซนัสเอาไงแบ็กโซนัสโอ้เอาแล้วเคาะไม่ถูกอยู่บนเขาเอาเนี้ยหาเรื่องก็ไปทั่วเดี๋ยวจังหวะลงเขาเราบอกเลย
บันเทิงเริงไส้แหละลงเขานะจังหวะนี้บีลีฟก็รออยู่แล้วบอกมาเพื่อนลง
ใช่
มาทีเพื่อน
MiTH ไม่เดือดร้อนนะครับผมชาร์เปอร์ยิงไปนะครับแต่ลงเขาเดี๋ยวเจอ
ใช่ครับแล้วดูครับตรงนี้บนเขาต้องเคลื่อนตัวลงนะครับแล้วต้องผ่าเข้ามาทางเนี่ยครับของ MiTH ครับต้องใช้เบรกดีๆด้วยนะถ้าเบรกไม่ดีเนี่ยเลยนะครับผมแล้วเป็นลีออนคิวครับปิดงานแฮมซีเอสครับผมชาร์เปอร์แคเดมี่ครับจบอันดับที่ 5 ไปครับเหลือ4ทีมแล้วครับคุณผู้ชมครับชาร์เปอร์อีสปอร์ตครับ MiTH Magic Esport ครับและ FW Esport ครับผม
เอาแล้วครับผม <laughs> วันนี้ไม่มีเป็น formation ฟุตบอลแล้วนะฮะจังหวะมันเหลือ 4-4-1 มันเกินไป
ครับผม
ฮะเกินไปต้องตัดนะครับผมต้องตัดอีกสัก3คน
หน้า2ทีมได้ฮะตรงนี้นะครับผมแล้ว
เฮ้ยแล้วยังไงชาร์จมาแล้ว
ปาแฟดใส่ไปโมโลตอฟใส่ไปดักแมนเดินยิงไปเลยจังหวะนี้เช็คซิงใช่ไหมเรียบร้อยครับ double knock มาจังหวะนี้ดีออนคิวน็อกไม่เหมือนกันแล้วโบยาบอยไปซ้ำให้ออกไป2จังหวะนี้มา MIDS 11 คิวเดินหน้ามาต่อเนื่องเลยครับผมมาเช็คหน้าของเมจิกที่เหลืออีก2คนเลยครับ
เอาแล้วครับผมยังไงดีฮะเมจิกตองเคกับไข่วะน่ามองไม่เห็นนี่โอติก้านั่นไงโดนระเบิดไป1ลูกครับผมโอ้โหโดนเม็ดต้อยติ่งไปครับโดนไปครึ่งหลอดครับและโบย่าบอยกำลังจะอ้อมบอกคิดถึงจังเลยพี่เอขาหนูมาหาแล้วปาระเบิดไปก่อนยังไงโอ้โหแต่เอ็กซ์ครูจะบอกก็คิดถึงเหมือนกันนะเพื่อน
เผามาจังหวะนี้สเปล่าใส่ไปโบย่าบอยแต่ทางของนิวริก้าไปเหลือแค่ตองเค
โอ้
drop มาเป็น smoke กันก่อนตรงนี้หลบมาดังรถครับผมลำบากเหมือนกันแล้วเป็นสุดท้ายเป็นเอ็กคูลูเซียปิดงานหน้าของตองเคออกเกไปเมจิกอีสปอร์ตจบอันดับที่4ไป MITH จะเป็น double แชมป์หรือเปล่าครับชาร์เปอร์มารออยู่แล้วเหมือนกันเลยครับผม
โอ้โห
วงที่ 7กำลังจะอัปเดตต่อเนื่องกันไปใน phase ที่ 8 มาโมโลตอฟไปใส่ทางด้านของก้อนหินกันก่อนแล้วโดนไฟเผามาบีลีฟลำบากแล้ว FW คานถอยหลังมาสุดท้ายเป็นตีน้อยพีพีทีก็ไปปิดงาน SW Esport จบอันดับที่ 3 ไปดักแมนแต่น้องมาเป็นซิกแซกครับผมล่วงไปเหมือนกัน
เอ้ยเอาแล้วครับผมอ้าวดักแมนฮะไป headshot เมื่อกี้พูดไปแล้วนี่หว่า <laughs> เมื่อกี้ครับผมเอาใหม่ฮะเอาใหม่ไม่ไรนะครับผมอยู่หลังหินและตรงหน้ามีป้อมยามครับบอสชีจะไปชุบเพื่อนแต่ยังไงซิกแซกจะขาดเข้าโดนเคาะดักแมน headshot โอ้เอาจัดเอาแล้ว 4-3 ครับผม
เอาเลยครับผม4-3ครับผมตรงนี้14 kill อีกแล้วครับพี่เบนครับผม MiTH โอ้ยหัวจะปว้ดเมาส์จะแตกนะฮะตรงนี้
โอ เอาแล้วได้ยินเสียงกระทืบเท้ากันบ้างแล้วฮะจังหวะนี้ครับบอสชีครับ9 kill เฮ้ยโดนยิงมาโอ้โหโดนลอดช่องสิงคโปร์เข้าไปครับต้องแวะปั๊มยาก่อนกระโดกมาเลยครับเครื่องดื่มลีโอครับแล้วตีน้อยครับโอ้โหจังหวะนี้น่าสงสารล้านเหลือเกินตีน้อยยังไง โอ้ยก้มต่ำคานไปเรื่อยๆ
โอ้โหเอาครับ
มุ่งไปข้างหน้าด้วยวิธีการคาน
โอ้โห
โอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว
แล้วโบยบอยครับทางด้านของบอชีไปครับ Thanawat ครับซ้ำทางด้านของบอชีออกจากเกมไปตรงนี้ตีน้อยยังคลืบคลานต่อเนื่องแบบนี้อนาจารนะครับผม
ทำไมฮะ
มันเห็นใต้กระโปรง <laughs> คือไม่ได้อยากจะมองนะตรงนี้
เอาละฮะต้องโทษคนจับภาพนะครับนักพากย์ไม่เกี่ยวครับและ
ครับผม
4-2ครับ Thanawat สั่ง Thanawat สั่งยังไงเหลือ2เองยังไงเอาได้ไหมเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะครับว่าโถมนะ
เอาครับพันแบนเดดกันครับแหมคิดถึงอาจารย์ครับที่ร่ำเรียนมวยกันมานะฮะตรงนี้แม็กโซนัทแบนเดดกันอยู่ครับแล้วก็ลำบากมากตรงนี้หลบเข้ามาก่อนยิงรถเล่นไปก่อนเลยจังหวะนี้บอกว่าผมจะไม่ทนมาตีน้อยยังนอนอยู่
เฮ้ย โอ้โหเอาแล้วครับตีน้อยครับบอกเลยว่าเรียบครับ เรียบทางด่วนรามอินทราเอกมัยครับตรงนี้ฮะจะไปเที่ยวไหนกันต่อดีครับผมถามเพื่อนก่อนแม่ตอนนั้นบอกไปไหนก็ไปเพื่อนแต่ขอจบเกมนี้ก่อน
มีน้องทักมาบอกว่า
ทำไมฮะ
สังกัดชาร์เปอร์เรียนเชิญ <laughs> มอนติคันเลย เชิญเราสองคนไป
เอาเกมนี้ก่อนครับตีน้อยครับบอกว่าใครจะไปไหนก็ไป ไม่ไปนะครับแม็กโซนัทเอ้าเรียบร้อยน็อกบูโซนครับและตีน้อยครับกำลังจะคืบคลานเข้ามาเอาแล้วปล่อยงูมานะครับผมเฮ้ยยังไง เอาแล้วสลิทลีนคานไหมตีน้อย
โอ้ยืนเต้นโชว์ไปดีจังหวะนี้ Thanawat สั่งโอ้ใจคอเฮ้ยทำด้วยอะไรวะจังหวะนี้ไหลมาครับ
โอ้โห
Thanawat แล้วตีน้อยบอกเต้นนักใช่ไหมจ่าบีเต้นใช่ไหมขอไปหนึ่งน็อกก่อนสุดท้ายเป็นดักแมนปิดงานไป MiTH Double แชมป์ 16 Kill เลยครับผม
โอ้แอร์ห้องภาคมันร้อนเหลือเกินนะฮะวานด้วยนะฮะถ้าดูอยู่เติมน้ำยาแอร์ด่วนเลยนะครับร้อนจริงๆฮะ
เหนื่อยนะครับผมแต่สนุกจริงนะฮะสำหรับ4รอบโดดที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับ MiTH Double แชมป์ไป
ครับผม